โอเคนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีผูกเบ็ด นะครับ ในสไตล์ของผม แล้วก็ ขนเป็ดมาเกี่ยวอะไรด้วยนะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ วิดีโอนี้ยาวนิดนึงนะครับ ก็ ผมจะผูกเบ็ดสไตล์ slow jig นะครับ ผมก็จะวัดก่อนนะครับว่า ผมจะใช้ความยาวทั้งหมดเนี่ย สิบสอง เซนนะครับ กับเบ็ดขนาด สอง โอ นะครับ ตัด ปึ๊บนะครับ เชือกตัวนี้เป็นเชือกเคปล่านะครับ มีไส้ในนะครับ ผมจะไม่เอาออกนะครับ เพราะว่าการที่เอาไส้ในออกไป นะครับ มันก็เท่ากับลดประสิทธิภาพในในการในความเหนียวของมันนะครับ ผมเอาเบ็ดนี้ออกก่อนครับ โอเค เทคนิคนี้นะครับ ผมก็จะเอาเบ็ดนะครับ เบ็ด จิกลงไปนะครับ ในเนื้อเคปล่านะครับ อ่า ประมาณนี้ อ่า เอาง่ายๆเลย ให้กะกันประมาณ เอ่อ ประมาณ ไม่ถึงเซนนะครับ ศูนย์จุดแปด ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็ดันนะครับ ให้เบ็ดทะลุ นะครับ ปึ๊บ แล้วก็เลื่อนมา แล้วก็เข้าตัวจับนะครับ ตัวจับนี่จะเป็นปากกาจับก็ได้นะครับ ปากกาธรรมดา ก็ใช้ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ ให้ดู แล้วผมก็จะพัน ก็ต้องมีอุปกรณ์ก็คือ เอ่อ บ๊อบบินนะครับ ที่จับแล้วก็ตัวหลอดด้าย เดี๋ยวผมอธิบายนิดนึง เอ่อ เชือกที่ผมใช้พันนี่ผมใช้ด้าย เออ ไม่ใช่เชือก ใช้ด้ายนะครับ เป็นด้ายเคลือบเทียนนะครับ นี่บอกเคล็ดลับเลย ด้ายเคลือบเทียนนี่เจ๋งกว่ายังไง โอเค เดี๋ยวพันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกกันว่ามันเจ๋งกว่ายังไง เดี๋ยวก็พันอย่างนี้นะครับ พันเข้าไปครับ แล้วก็เอา เบ็ดนะครับ สาย มาทาบอย่างนี้นะครับ แล้วก็พัน ทับ นะครับ ความสวยงามก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ความละเอียดว่าจะเอายังไงนะครับ ผมก็จะพันทับอย่างนี้ไปก่อน ครับ พันทับไป ทับไป ทับไปนะครับ เห็นสีขาวก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค เว้นวรรค เว้นไว้นิดนึงนะครับ ผมก็จะดึง อ่า เที่ยวนี้ผมใช้สีชมพู ขนเป็ด ปึ๊บ อ่า มา ผมก็ทาบอย่างนี้นะครับ แล้วก็พันทับเลย พันทับไป ทับไปนะครับ ไปจนสุด ปึ๊บ พันกลับ นะครับ พันกลับ พันกลับ พันกลับมาทับขนเป็ด ครับ แล้วก็ ตัด ครับ ส่วนที่เกิน ตัดให้สวยงามนะครับ อ่า จะได้ขนอย่างนี้นะครับ ก็พันทับไป นะครับ พัน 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 พันทับไปเลยนะครับ โอเค ตอนจบเนี่ย ผมจะแนะนำนะครับ โอเค เดี๋ยวผมอิบสายพี่อีก่อน ตอนจบเนี่ยเราก็ ทำสาย พี อี นะครับอ่าเดี๋ยวทำให้ดูเลยจะได้ เป็นขั้นตอนไป นะครับก็เอาสาย พี อี ผมก็มาทบ แบบนี้นะครับทบแบบนี้ แล้วก็ดึงนะครับ มันก็จะเป็น ห่วงแบบนี้นะครับ โอเคนะครับวิธีการจบก็คือ ผมก็จะเอาดะเอาห่วงเนี่ยไอสาย พี อี เนี่ย พันไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็พันทับ ให้เป็นห่วงแบบนี้นะครับ มันจะเป็นวิธีเก็บวิธีการ เก็บเงื่อนเหมือนเงื่อนที่เราทันคันทำคันเบ็ดนะครับ เพิ่มแล้วก็ตัด ครับแล้วก็สอด เข้าไป ครับแล้วก็ดึง ดึงด้านนี้ครับ ก็จะผมพันไม่แน่นนี่อ่าก็จะรูดนะครับ ได้ก็จะรูดออกมาแบบนี้ นะครับแล้วก็ดึงแล้วก็ตัดให้สนิทนะครับ อันนี้คือเชือกเทียนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะเอาไฟแช็กลนเชือกเทียนมีคุณสมบัติยังไงพอไฟแช็กลนปุ๊บปุ๊บ เห็นไหมครับว่ามันจะละลายและเคลือบไปเลยนะครับ พู่ขนเป็ดก็จะอยู่แบบนี้ขนเป็ดดียังไงเหรอครับขนเป็ดเนี่ย ถ้าใครเคยได้ยินสุภาษิตนี่คือรอให้น้ำท่วมหลังเป็ดก่อน แล้วค่อยมาแล้วเมื่อไหร่น้ำจะท่วมหลังเป็ดวะ เพราะว่าขนเป็ดเนี่ยมันไม่จับน้ำนะครับ คือคุณสมบัติที่ดีของขนเป็ดเลยก็คือ เวลาเบ็ดเนี่ย ลงไปอยู่ในน้ำเนี่ยนะครับเขาก็จะผิวนะครับ ปลาเนี่ยไม่ใช่ผูกพู่แล้วปลากินดีขึ้นนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับเวลาใส่ พู่ยางเหมือนกันเขาบอกว่าใส่ พู่ปลาหมึกแล้วปลากินดีขึ้นไม่ใช่นะครับไม่ใช่กินดีขึ้นปลาจะมากินอะไรกับเหยื่อเล็กๆอย่างนี้นะครับมันก็กินเหยื่อจิกที่เราเอาเอาลงไปนะครับจริงๆแล้วมันเป็นการดูดนะครับปลาเนี่ยเวลาเขา เข้ามาที่เหยื่อจิกเนี่ย เขาจะเข้ามาดูดนะครับฟุ๊บ เบ็ดที่มีขนหรือพวกเนี้ย มันจะวิ่งวิ่งนะครับเข้าปากปลาก่อนนะครับเวลามันดูดมันจะวิ่งเข้าไปก่อน นะครับมันก็ทำให้ติดง่ายขึ้นนะครับขนเป็ดนี่เหมือนกันลักษณะของขนเป็ดคือขนเป็ดเนี่ย มันจะไม่อมน้ำไม่จับน้ำ นะครับพอเวลาลงไปอยู่ในน้ำเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนแบบ น้ำหนักเบาอะนะครับเวลาปลาดูดเนี่ย มันก็จะแกว่งเข้าปากก่อนนะครับส่วนสีสันที่ใส่นี่คือเพื่อความสวยงาม โอเค นะครับมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับวิธีจิกอีกด้านหนึ่ง วิธีจิกอีกด้านหนึ่งนะครับ ให้หันหน้าคมเบ็ดเนี่ยออกไปก่อนนะครับแล้วก็จิกให้เป็นแนวแนวตรงกันนะครับ ผมจะแนะนำอ่าจิกอย่างนี้ โอเค แล้วก็ดันนะครับ ตอนดันระวังมือนิดนึงนะครับ ปึ๊บ ดันมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอาไปพัน เอาไปพันอย่างนี้ที่เดิมนะครับ เทคนิคนี้ดียังไงก็คือเบ็ดตัวที่สองเนี่ยเขาจะหันหน้าเข้า จะหันหน้าเข้าไปนะครับ ถ้าหันออกมานี่เกี่ยวมือคุณแน่นะครับ ผมก็โดนมาหลายรอบแล้วนะครับ โอเค แล้วก็พันเหมือนเดิมนะครับ พันแบบนี้เหมือนเดิม เนี่ย พันไปก่อนนะครับ แล้วก็ ตัด แล้วก็ เลื่อนสาย พี อี มานะครับ แล้วก็พันทับ พันทับเหมือนเดิมใช่ไหมครับ พันทับ พันทับแบบนี้ อ่า พันไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราก็พันกลับมา พันไป พันไปนะครับ จนกระทั่ง สุด สายเคปล่าเรานะครับ แล้วก็พันทับกลับมา ก็ใครจะพันละเอียดก็อยู่ที่ความสวยงามนะครับ ว่าจะพันยังไง โอเค ผมพันกลับมานี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เอาห่วงมาทำ เก็บ ผมจะไม่ได้ใช้กาวหยอดนะครับ จะเอาห่วงมาทำเก็บ ทาบไว้นะครับ แล้วก็พัน อ่า เขาจะเป็นห่วงขึ้นมาอย่างนี้ ครับ พันทับไปหลายๆรอบก็ได้ครับ แต่อย่าดึงแน่นมากนะครับ ตรงนี้ถ้าดึงแน่นมาก เดี๋ยวตอนสอดจะดึงไม่ออก โอเค ก็ร้อยกลับ นะครับ แล้วก็ดึง ปึ๊บ อ่า เขาจะออกมาเป็น ลักษณะนี้นะครับ ก็ตัด ปึ๊บ แล้วก็เอาไปแช็กลนนิดนึง นะครับ นี่คือเทคนิคของผมเลยนะครับ ปึ๊บ วิธีทำเหยื่อ ไอ้วิธีทำจะใส่ solid ring นะครับ ผมก็จะบีบ อ๋อ จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม จะให้หันหน้าเข้าหันหน้าออกก็ ก็ ก็ดูนะครับว่า แต่ผมจะให้ หันหน้าออกก็ได้นะครับ หันหน้าเข้าก็ได้นะครับ แล้วแต่ โอเค ผมหันหน้าเข้าอย่างนี้ ก็เอาโซลิกใส่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็เปิดห่วงแบบนี้นะครับ เปิดห่วง โซลิกใส่ก่อนแล้วเปิดห่วงร้อยกลับมาแบบนี้ อย่างนี้นะครับ แล้วก็บิด ด้านขวามือนะครับ เอามาทับเป็นห่วงทับเข้าไปที่ solid ring อีกรอบหนึ่ง อ่า ได้แล้วใช่ไหมครับ แล้วค่อยๆลูด นะครับ ค่อยๆลูด ตอนลูดนี่เราก็จัดหน้าเบ็ดไปด้วยนะครับ ว่าจะเอาด้านไหน รูดก็จับเนี่ยอย่างนี้เลย สองมืออย่างนี้เลย นะครับ ก็บิด อ่า เบ็ดก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วนะครับ เวลาแกว่งก็ได้นะครับ สำหรับ เพื่อนสมาชิกที่ชอบผูก นะครับ เอาไปทำ slow jig speed jig ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าจะหันหน้าเบ็ดคว่ำหรือออกหรือหงายยังไงก็ได้ นะครับ โอเค ยังไงก็ลองทำกันดูนะครับ ขอบคุณครับวันนี้